ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมก็ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Billing Vivo Gamer นะครับ ก็เราก็จะมา cast เกม Minecraft นะครับ ก็ มันอยู่กันที่เซิร์ฟ เบสบอลนะครับ เบสบอลริเบอร์ริบบอร์ดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอหาเซิร์ฟเข้าแล้วอ่ะเอาวันนี้ดีกว่า รอก่อนนะครับรอ นี่ครับเรากดเข้าไม่ได้นะครับ ก็ให้กดไปเงี้ยมันจะขึ้นมาปุ่มแดงแล้วก็รอสักแป๊บแล้วก็กดใหม่นะครับ มันก็จะเข้าได้อย่างนี้นะครับ รออีก 43 วิ 12 ก็ ถ้ารอทั้งหมดจะรอทั้งหมด 1 นาทีนะครับสำหรับ เซิร์ฟรอนี้นะครับ ผมก็ใช้ skin นี้นะครับ ไม่ได้สร้างครับแปลมันจะไปเขาแจกมานะครับ ก็คือถ้าสร้างแล้วก็ต้องไปโหลดแอปมานะครับ ซึ่งก็มีคนสองสร้างหลายคนนะครับ มีหลายคนนะครับ ก็ไปเปิดดู YouTube นะครับ แบบนี้จะเป็นรูปแบบ skin CD นะครับ CD 3D นะครับ ก็มันจะเท่อยู่นะครับ เพราะมันจะเท่กว่า 3D นะครับ นี่จะเป็น CD เข้ามาแล้ว ผมได้อยู่ทีมสีฟ้านะครับ โอเคครับ ก็ไม่แรกเลยนะครับให้ท่านผู้ชมยืนรอนะครับ บอกนะครับ อินรอบริกนะครับ มันจะบิ๊กอย่างเงี้ยครับ ให้ไปยืนรอตรงจุด spawn ครับ เดี๋ยวมันจะ spawn มาครับ ตามจุดนะครับท่านผู้ชมก็รอยืนตรงจุดที่มัน spawn เลยนะครับ อาจจะมันจะ spawn ให้ท่านผู้ชมนะครับ ให้นั่ง spawn ไปก่อนนะครับ ก็ มันจะมี นะครับจุด spawn ที่เป็นจุด spawn เหล็กด้วยนะครับ ก็คือเหล็กนี่ก็จะ spawn ช้ากว่า brick นะครับ ตรงส่วนสำคัญกว่าแล้วก็มันดีกว่านะครับ จึงทำให้มัน spawn ช้ากว่า ขอด้วยขอทุกคนได้หนึ่งอันแล้วครับ เพื่อนเพื่อนขอทุกคนนะ ใหม่ว่ะผมว่าผมไม่เอาตรงนี้ครับ ทีมเดียวกับเราก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ขอซื้อชุดสีฟ้าก่อนเลย แล้ว step ผมนะครับเข้ามาอย่างแรกจะซื้อชุดก่อนเลยนะครับ และซื้อบล็อกครับ แนะนำว่าให้ซื้อบล็อกเนี่ยแล้วต่อไป ตรงจุดศูนย์กลางของ map นะครับ นั่นแหละครับ ซึ่งมันจะมี เหล็กเยอะกว่านะครับ หรือจะมีทองเลยนะครับ ผมก็จะต่อไปเลยนะครับ ซึ่งมันถ้าเรารีบไปทันก็จะได้เอาเหล็กก่อนได้อะไรก่อนนะครับ ผมจะไปเลยนะครับ อีก18นาทีแบบนี้จะจบนะครับ เดี๋ยว มีใครอยู่เปล่าครับต้อง ระวังให้ดีนะครับถ้าเกิดจะมีทีมอื่นอยู่นี่จะอันตรายมากเลยนะครับ เพราะเราอาจจะถูกฆ่าได้นะครับ มาค่อยต่อมานะครับ ถึงแล้ว หมดบล็อกพอดี ทุบไปมันทุบบล็อกไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขอหาทางขึ้นมานะครับ ต้องไปเอาบล็อกมาเพิ่ม ซื้อบล็อกเพิ่มซื้อบล็อกเพิ่ม ไม่ใช่ซื้อบล็อก เวทีครับเหล็ก spawn แล้ว ถามว่าเหล็ก spawn แล้วจะทำอะไรดีครับซื้อดาบสิครับ ผมจะซื้อดาบ เฮ้ยดาบหินใช้3อันนะ โอเคครับถ้าเป็นดาบหินมันต้องใช้3อัน ผมก็อุ้ยข้างในมีโอ้ยนี่นะครับ ครับ ซื้อดาบได้เวล ไปครับเราจะไปต่อกัน เลยนะครับอุ้ยก่อนไปขอเหล็กกี่อัน ไปละ ติด รู้สึกว่าจะมีสีอื่นมาด้วยเนี่ย โอ้ยโอ้ยบัก โอ้ยกดผิดครับกดผิด ได้ละ เดี๋ยวขอหาจุด spawn ก่อน นี่มัน เป็นเรือเปล่าน่าจะใช่ครับเรือ จุด spawn จุด spawn โอ้ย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  โอ้ยมัน bug อะไรวะนี่ รู้สึกว่าน่าจะเป็นข้างล่างเลยครับ โอ้โหลึกลึก ลึกเลยโอ้ยมีทีมอื่นมานะครับ ต้องระวังตัวให้ดีนะครับ ข้ามไปข้ามไป ตีครับตี มาสิโอ้โหโดนตีครับ บ้าจริง อะไรวะเนี่ยโดนตีทีตายเลย เอามาทำไมมาทำไม โอ้ยโอ้ยอย่า ไปล่วงไปแล้วครับ สุดยอดมากคิวไปถึงไหวไหว สุดยอดการแหลกกันเทพนะครับ โอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลก แหลกโคตร ไม่ต้องขอครับของกู ผมจะซื้ออุปกรณ์ไปเลยนะครับ อุปกรณ์ แต่ผมจะซื้อบล็อกไปด้วย บล็อกนี้ก็ เป็นส่วนสำคัญดูนะครับ บอกเลยครับว่าโคตรแหลกนะครับ เนี่ยครับ ร้อยมันหายแหลกก่อน โอ้ยเหล็กโอ้ยเหล็กหายแหลก บอกเลยว่าครั้งนี้มันแหลก มันแหลกแบบรัวมากเลยครับ เก็บเหล็กก่อน ไปละเดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งทนไปใครมันตัดไปดิโอ้ยโอ้ยปู ทำเชี่ยอะไรเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะ ทำการโปรนะครับซึ่งเรา ไม่น่าจะไปสู้เขาได้นะครับ ผมไม่ค่อยชอบคนที่ชอบโปรนะครับเพราะว่า เล่นดีเพราะน่าจะมันกว่านะครับ ผมว่าผมชอบเล่นดีๆมากกว่านะครับ โอเคครับวิ่งครับ ก่อนที่โปรมันจะตีผม เราต้องไป ข้างล่างนะที่จำได้ โอ้ย เจ็บ ลืมซื้ออาหารมาเบย โอ้ยทองดิทองทองทอง เราทองสปอนเยอะเนี่ย อย่าตกไปในลาวาเขียว จะตายเพราะแหลกนี่ครับ โอ้ยคนนี้ได้ทองเยอะเลยครับ หมาเห่า บ้าเชียว ทองสปอนอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย บักอะไรวะนี่ ตายเพราะบัก ตรวย โอเคครับฝากกดไลค์ Subscribe โอ้ฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ สำหรับคราวนี้ขอต้องลาไปเพียงแค่นี้นะครับ มาโชว์ความกากทำไมวะเนี่ย